เปลี่ยนภาพธรรมดาให้สวยขึ้นในพริบตาด้วย เอ ไอ สมมติว่าเรามีรูปวาดเล่นๆเนี่ยที่เราชอบแต่อยากทำให้มันสวยขึ้น แต่ถ้าจะใช้ เอ ไอ generate ใหม่เลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เค้าโครงเดิมของรูป แต่ว่าฟีเจอร์นี้ของ Alisa AI สองจุดศูนย์ เราสามารถแก้ไขรูปให้เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการ แต่ว่ายังมีองค์ประกอบจากรูปเดิมอยู่ โดยการใช้ก็ง่ายมากๆ คือเราแค่พิมพ์ไปในไลน์ของ Alisa โดยการส่งรูปร่างของเราไป แล้วก็พิมพ์บอกว่าจากรูปนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นรูปที่สมจริงแล้วก็สวยงามขึ้นให้หน่อย รอแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสร้างรูปกลับมาให้เรา โดยทุกคนสังเกตไหมว่ารูปเรามันยังมีเค้าโครงเดิมจากรูปเดิมอยู่ คือแบบเปลี่ยนรูปวาดของเราให้มันดูสมจริงขึ้นและสวยมาก แต่ถ้าใครยังแบบไม่พอใจที่เขาสร้างมาให้เนี่ย ก็สามารถสั่งให้ Alisa เนี่ยเขาแก้ไขเพิ่มเติมให้ได้ หรือว่าจะเป็นการแก้ไของค์ประกอบต่างๆในรูปอ่ะอย่างเช่นเราลองส่งรูปผู้หญิงคนนี้ลงไป แล้วเราก็พิมพ์บอก Alisa เลยว่าให้สร้างภาพตัวละครจากผู้หญิงคนนี้ที่เขากำลังโพสท่าอยู่ แต่ว่าให้มี background เนี่ยเป็นซากปรักหักพังหน่อย พอ Alisa รับคำสั่งของเราปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปสร้างรูปกลับมาให้เรา ทุกคนดูดิรูปที่สร้างออกมาสังเกตไหมว่าสีของภาพตำแหน่งของวัตถุต่างๆเนี่ยมันมีความคล้ายกับรูปเดิม แต่ว่าลักษณะของเส้นต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทำให้รูปเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น ใครที่สนใจอยากให้ Alisa เนี่ยมาช่วยงานแบบเรา ก็สามารถแอดไลน์ แอท Alisa หรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เราได้เลย